ออกงานทั้งทีก็ต้องเนี่ยนะคะ โชว์คิวบู๊สดๆกันไปเลยค่ะสำหรับจาพนมยีรัมย์หรือว่าโทนี่จาค่ะ นี่คือการร่วมงานปฐมทัศน์ภาพยนตร์นะคะ The Expendi The Expendable โฟร์ ค่ะโคตรคนทีมมหากาฬสี่ เรื่องนี้พี่จาถือว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักเลยนะคะ เป็นเดชาค่ะ เดชาเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยรบพิเศษ บุคลิกคือจะต้องเป็นแจ็คสเปโร่ผสมแรมโบ้คุณผู้ชมโหดมากนะคะ ซึ่งความท้าทายคือการได้ประกบนักแสดงระดับฮอลลีวูดอย่างที่บอกไป เข้าฉากกับนี่เลยค่ะ เจสันสเตแทมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานด้านการแสดงที่ต้องใช้พลังบูเยอะมาก จนพี่จาบอกว่านี่เป็นชิ้นงานที่ต้องทุ่มเทสุดๆค่ะ ใช้ทุกประสบการณ์ด้านการแสดงที่ผ่านมา สามสิบ ปี ในวงการหนังเอามาลงกับเรื่องนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่แบบทุ่มเทมากครับทุ่มเททุ่มเทมากครับเราก็แบบว่า เราก็ได้เผยแพร่อัตลักษณ์ความเป็นไทยเนาะก็คงอยากรักษาไว้ก็คือแม่ไม้มวยไทยแล้วก็ดาบไทยมวยไทยกระบี่กระบองซึ่งเป็นอาวุธ มีดสั้นนะครับและอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ character ของผมก็ยังเป็นความเป็นไทยอยู่นะฮะมีใส่อักขระใส่นู่นใส่นี่เข้าไปก็ยังมีความเป็นอัตลักษณ์ของเราอยู่ครับ
เรื่องนี้พี่จายังได้ออกไอเดียนะคะในการใส่ศิลปะการต่อสู้แบบไทยลงไป บอกว่าภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้มุมกล้อง ซี จี ก็จะมาเสริม ฉากแอคชั่นเนี่ยก็เลยยิ่งจะดูสมจริง แต่ของพี่จาขอเล่นเองทุกฉากค่ะคุณผู้ชมคะย้ำว่าทุกฉากนะคะ โชว์แหม่ไม้มวยไทยเล่นเองเจ็บเองแบบนี้ แต่อย่าลืมว่าอายุเริ่มเข้าใกล้เลขห้าแล้ว แฟนๆก็บอกเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าหนังบู๊คู่กับอุบัติเหตุในกองอยู่แล้วนะคะ ที่เริ่มเปลี่ยนแปลงก็คือร่างกายนี่แหละ ไม่ได้แข็งแรงไม่ได้ฮึดเหมือนหนุ่มๆแล้ว แต่ว่าใจเนี่ยยังรักหนังแนวนี้ เพราะฉะนั้นจะเล่นละค่ะ เล่นไปจนกว่าจะไม่มีแรงบู๊เลย พูดอย่างนี้เลยนะคะ
อันนี้เราเราก็ระวังเราก็ดูแล รักษาร่างกายนะฮะที่สำคัญคือกลับมาก็ต้องดูแลร่างกายให้ดีใช่ครับ กล้ามเนื้อกลับมาผมว่าสไตล์ไทยดีดีสุดในการกล้ามเนื้อครับเข้ามาไปอ่าไปประคบนะฮะไปประคบแล้วก็ใช้ยาสมุนไพรนะครับซึ่งซึ่งเราก็ทำมาตั้งแต่สมัยที่เราเล่นองค์บากมาแล้วครับก็ใช้สูตรนี้ก็ทำมาเรื่อยๆเป็นที่วิธีสมุนไพรนะครับอบ น้ำแล้วก็พักฟื้นร่างกายพวกนี้แล้วก็ดู ดูร่างกายว่าเราเราสามารถขนาดไหนแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อบำบัดร่างกายให้เพื่อให้มันเข้าที่ครับเพราะสิ่งนี้มันก็ต้องเรื่องของอาหารการกินด้วยใช่ไหมฮะเรื่องของการใช้สมุนไพรประคบอะไรพวกนี้เราก็กลับมา
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เรื่องราวเนี่ยถูกเซตว่าเกิดขึ้นที่ประเทศไทยค่ะ แต่ว่าข้อจำกัดเยอะทำให้เซตฉากเมืองพัทยาเนี่ยไปนู่นละค่ะ จัดฉากกันที่บัลแกเรียและกรีซด้วยนะคะ ซึ่งพี่จาบอกอีกว่าตอนถ่ายทำอากาศจริงๆ ไม่เหมือนในเมืองไทยเลย ติดลบ สิบ องศากันไปเลยค่ะ ถ่ายทำแต่ละซีนเสร็จรีบใส่เสื้อคลุมทันทีนะคะ ในเรื่องเนี่ยก็ต้องใส่ชุดให้เหมือนเมืองร้อนเหมือนเล่นอยู่ที่พัทยานี่แหละค่ะ แต่จริงๆไม่ใช่อะเนาะก็บรรยากาศก็เลยจะแบบเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่าเรื่องของอุณหภูมิด้วยค่ะคุณผู้ชม